วันนี้เรามา run กันต่อกับเจ้า Haval งานเคลือบแก้วเซรามิกนะครับ คันนี้ลูกค้า จอดใต้ต้นไม้นะครับ โดน ละอองเกสรต่างๆนะครับ รถเพิ่งออกมานะครับ ลูกค้ากังวลใจมากกลัวซึมไปตัวเนื้อสีนะครับ หลังจาก Haval เข้ามาวันนี้เราก็ยังจะส่ง Benz E E Class สามศูนย์ศูนย์ E นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เงางามสวยงามมากๆครับ โอเคครับ เรามาดู Haval กันนะครับ Haval ก็จะมีกันจังหน้าหลายรูปแบบนะครับ ก่อนหน้าจะเป็นโครเมียมทั้งชุดเลยนะครับ แต่มาคันนี้จะเป็น piano black นะครับ งดงามมากครับผม กำลังจะบอกว่าเรื่องสีขาวนะครับผม เวลาโดนมูลนก หรือว่าโดนยางไม้ เกสรต่างๆ สีขาวจะซึมไปตัวเนื้อสีเลยครับ จะเหลืองๆไปเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยคราบพวกนี้จะกัดตัวของเนื้อสีเลยนะครับ เรามาเคลือบเซรามิกไว้ ก็เพื่อว่าเขาจะไม่ซึมไปตัวของเนื้อสีนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในของ Haval ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เชิญครับผม ในส่วนของด้านในนะครับ ก็จะเห็นว่าการตกแต่งภายในของ Haval ค่อนข้างจะ ลงตัวมากๆนะครับ เป็นแบบสปอร์ตมากครับ ถ้าบอกว่าคล้ายๆแลมโบแลมโบเลยนะครับ ภายในครับสวยงามมากเลยครับ แต่เราก็ยังจะ เรื่องของการเคลือบภายในเช่นเคยครับ เราก็ยังจะ ทำการ coating piano black เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเรา มาดู อะไรวะ ฝั่งนี้อีกที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับผม อันนี้เราบอกแล้วก็คุม คือนั่งของลูกค้านะครับเพิ่งออกมาใหม่ๆแล้วก็ ปูนะครับ จะเห็นนะครับว่ารถเพิ่งออกจากศูนย์มาพวงมาลัยนะครับ ลูกค้าเอามาไหว้นะครับ ก็วิ่งเข้ามาที่ศูนย์เราเลยนะ สวยงามมากเลยครับ นี่เป็น เอช อี วี นะครับผม ไฟฟ้าร่วมนะครับผม โอเคครับผม งานเคลือบแก้วเซรามิก วันนี้จัดไปครับ จัดเต็มงานเต็มระบบครับ รวมถึง เบนซ์ E ครับ เชิญครับ เชิญดูความเงางามอีกที่หนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ จะให้เป็นผลึกครับ จะเป็นผลึก เป็นความใสความแข็งของเวลาเซรามิกเราเคลือบไปนะครับ เซรามิกต้องบอกว่าต้องเป็นเซรามิกแท้เท่านั้นนะครับ สูตร CleanlyCar จะมีสารปกป้องให้กับลูกค้านะครับ สารปกป้องก็จะอยู่บนชั้นของตัวเซรามิกอีกที่หนึ่งครับ จะให้ค่าของ ให้เซรามิกมีความแข็งขึ้น แล้วก็เกาะติดกับตัวสีรถ แบบ ติดทนทานนะครับ ใช้ได้หลายปีเลยนะครับผม เรามาดูด้านหน้าอีกที่หนึ่งนะว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงก็จะเห็นว่า ความมีมิตินะครับ มองด้วยตาเปล่าก็รู้เลยครับ มันใส มันสะท้อนแสงขึ้นมาค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะครับ กับงานเคลือบแก้วเซรามิก สำหรับท่านที่รักรถก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับท่านที่รักรถ อยากดูแลรถ แนะนำว่ามาเคลือบเซรามิกกับทางศูนย์ CleanlyCar ของเรานะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ